วู้ฮู้สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fall Guys นะฮะ กับนินจาเกียง ฮาโตริ
Ultimate Knockout ครับเพื่อน
เยี่ยม รออะไรล่ะเพื่อน
กดแล้วครับ
รออะไรครับ รอตัดริบบิ้นเหรอ
เออ ขโมยไข่ไม่มันเลย
เออ ขโมยไข่ไม่หนุกเลยนะ
ลูกมาไง <laughs>
ไม่ชอบเล่นแบบทีมเลย
เฮ้ย
<laughs> รู้สึกเล่นคนเดียวจะดีกว่า
เฮ้ย เราก็ทีมกัน เราก็ทีมกันไม่ใช่เหรอ
ใช่
ห้าสิบห้าคนเพื่อน
ฮิตพาเรดนะครับผม
โอ้ย
พร้อมยังครับเพื่อน
โอ้โห เราจะไม่ตก
เราจะตก
ต้องกดอะไร กดเกาะเมียกดเกาะ หรือว่ากระโดดต้องกระโดดให้กึ่งกลาง เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลอง
เอาละฮะคุณผู้ชม
อ่า
เราจะเดินไปข้างหลังเพื่อนครับ
เพื่อนจะลองครับ
ไป
อ่า เดี๋ยวเพื่อนจะดูดีๆ
เพื่อนเพื่อนอยู่ข้างหลังเพื่อนอยู่ข้างหลัง
ดูสิ เฮ้ยซึบ
เฮ้ยซึบ
โอ้โหมันลื่นอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนล่วง
โอ้โห
<laughs> เพื่อนไม่ล่วงครับ เพื่อนเพื่อนเห็นเพื่อนล่วงไปเลยเมื่อกี้นะ
จะเดินยังไงให้ไม่ นี่เพื่อนจะลองเดินไปทางนี้
ทางนี้ ทางนี้เยอะกว่าทางนี้คนเยอะกว่า
นี่แน่ อ้าโถ่เอ้ยเอองานเข้าเลยดูนี้อุตส่าห์จะลอง
คนเยอะกว่า อุดอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันอุดตันเพื่อนมันอุ้ย
หมุนไปบนคาราด้าน
อุ้ยมันอุดตัน
ลองหมุน
อุ้ยมันอุดตัน
เพื่อนจะลองหมุน
อะไรกันครับเนี่ย
เพื่อนจะลองหมุนเข้าไปอ้าเออซึบเข้าไปได้แล้วโอเค
อ๋อนั่นไปแล้ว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 
เพื่อนจะไม่โดนลูกตุ้ม เพื่อนจะไม่โดนลูกตุ้มเออ
เพื่อนจะไม่โดนเหมือนกัน เพื่อนจะเพื่อนจะเลาะริม เพื่อนจะเลาะริม เลาะริมไปครับเลาะริมไปครับ
เอ อเพื่อนโดนลูกตุ้ม เพื่อนจะโดนลูกตุ้ม
เพื่อนมายังครับ เพื่อนมายังครับ
ไป
เพื่อนมาถึงยัง
มาแล้วเพื่อนตามหลังมาแล้ว เพื่อนรออยู่ว้าว
เพื่อนถึงยัง เพื่อนถึงยัง ไปแล้วเพื่อนเข้าแล้ว
เพื่อนจะถึงแล้วอ่า
เพื่อนเพื่อนตกรอบ
อ่าเพื่อนโดนคนอื่นฉุด
เพื่อนจะตกรอบ เพื่อนจะตกรอบ
ไม่เอส
โอ้โห คนสุดท้ายเลย
เพื่อนกระโดดเข้าหัวเข้าไปก่อนเลยด่านคัดคนนี่มันช่างยากลำบากจริงๆ
ห้าสิบห้าเหลือสี่สิบเอ็ด
เพื่อนแค่จะลองแหวกแนวเดินไปทางอื่นดู <laughs> ไม่ได้เลยอ่ะแรนดอมกดกึก
ว้า โอ้โห
ไม่ใช่
หางแมว
แย่งหางทีม แย่งหางทีมเพื่อน
แย่งหางแบบทีม
อ่ะเดี๋ยวเพื่อนใครได้ถ้าเพื่อนได้บอกนะเดี๋ยวเพื่อนจะได้เดินตามหลัง
เพื่อนอยู่สี เพื่อนได้
อ่าเดี๋ยวเพื่อนจะเดินตามหลังเพื่อนคอยคุ้มกัน
<laughs>
เพื่อนจะไปไหนบอกด้วยอ่าเพื่อนจะไปไหนบอกด้วยดิอ่า
โอ๊ย
เอาเพื่อนอ่าตามเพื่อนไปอ่าคุ้มกันไอคนนี้จะเอาเพื่อนเพื่อนหลบไปเออเพื่อนดึงกูได้เพื่อนดึงกูได้เพื่อนระวังเพื่อน
นี่ไงเออ ดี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 เอออุ๊ย อุ๊ย เออ
นี่แน่เพื่อนได้มาคุ้มกันเพื่อนเร็วมาคุ้มกันเพื่อน
มานี่ อุ๊ย อุ๊ย
มาคุ้มกันเพื่อนก่อนเร็ว
อุ๊ย อุ๊ย
เพื่อนมาคุ้มกันเพื่อนแล้ว
โอ๊ยเดี๋ยวเพื่อนอยู่เพื่อนทะเลาะกับคอนอยู่
เพื่อนมาคุ้มกันเพื่อนเร็ว
นี่ไงเพื่อนก็อยู่เนี่ย โอ๊ย โอ๊ยเอาจับเพื่อนจับ
ลูกมันจะเอาเพื่อนให้ได้เลยเพื่อน
เพื่อนจับเออ
เออจับไว้
เอาดิ เอาดิ
เอ้ยมันจะเอาเพื่อนเพื่อนหนีก่อนเพื่อนหนีเพื่อนหนีอยู่
เอ้ย เพื่อนจับ เพื่อน เพื่อนจับเอาไว้เพื่อนจับเอาไว้เออ
เอ้ยเพื่อนหนีเอ้ย
เออ เออเอาดิ
เพื่อนมาเร็วเพื่อนเพื่อนมันตามเพื่อนแล้วอ้าวเพื่อนมันตามเพื่อนมาแล้วเพื่อนมันตามเพื่อนมาแล้ว
แทน แทนแทนที่เพื่อนจะคุ้มกันเพื่อนไปหา เพื่อนไปหาหางไม่ดีกว่าเหรอ
เฮ้ยเพื่อน เออโดนขโมยเลยอ่ะเพื่อน เพื่อนเอาหางมาเอาหางมาสีแดงสีแดงเอาหางมา สีแดงเอาหางมาได้แล้วได้หางแล้วได้หางแล้ว
ไหนวะ หาง
อ่านั่นแน่นั่นแน่
หางอยู่ไหน หางอยู่ไหนหางอยู่ไหน
แนน
หางอยู่ไหน
วิ่งวิ่งครับวิ่งวิ่งไม่หยุดหรอกไม่รอไปดีกว่า
ได้แล้ว ได้แล้ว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 
อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาใครก็ได้ช่วยด้วย
อุ๊ย ได้ไงอ่ะ ได้ยังไง
ใครก็ได้ช่วยด้วยเอ้ยช่วยด้วย เพื่อนเพื่อนได้หางอยู่เพื่อนได้หางอยู่
นี่เพื่อนก็ได้ เพื่อนก็ได้ เฮ้ยอย่าอย่า
มีคนจะขโมยหาง มีคนจะขโมยหาง หางก็หางมาเดินด้วยกัน
โอ๊ย
จะได้เป็นเป้าล่อหางก็หางมาเดินด้วยกันจะได้เป็นเป้าล่อไม่ไม่
โอ๊ย
ไม่
มาเด้ มาเด้ มาเด้มาเด้
ล็อกหลบไม่อย่าตามมาอย่าตามมา
มาเด้ มาเด้ มาเด้มาเด้ มาเด้ มาเด้ นาจิกามาเซ
มาเลยไอ้ไอ้สีเขียวสีเขียวสีเดียวกันอย่า
มาเด้
เอาเด้
เฮ้ย
เอาเด้ไอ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 ้เกือบแล้วเออ
มาเซ่ มาเซ่
เพื่อนเข้าไปด้วยซิงเพื่อนเข้าไปหลบไปด้วยอ่ะหนึ่งอ่ะดึงอ่ะจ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 ึง
มาเซ่ มาเซ่มาเซ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนตกใจเพื่อนตกใจ
อ่ะจึง เพื่อนหลบอยู่เออ
โอ๊ย สี่วิ สี่วิเพื่อนสี่วิ
เอาเพื่อนกิ้ง
เฮ้ย เรา เราเสียนะเนี่ยเพื่อนเราตา
เฮ้ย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 
เรา เราตกรอบเพื่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะอุตส่าห์ได้หาง
ไม่ตก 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 ไม่ตกหรอก สีเขียว
อุตส่าห์ได้หางตกได้ยังไงอ่ะ
เหลือสามสิบครับผม
เออ นี่มันสามสี่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
เฮ้ย เมื่อกี้สี่สี
นะแรนดอมลูกบอล
เฮ้ย คนเยอะอยู่ บล็อกปาร์ตี้
อ่าเป็นไอ้นี่อีกแล้วโดมิโนโดมิโน
<laughs>
ตามน้ำเราจะต้องตามทุกคน อ่าเพื่อจะอยู่แถวหลังครับ
เพื่อนจะอยู่แถวหน้าแถวหน้าได้เปรียบเพื่อน
อ่า เราต้องการยี่สิบเก้าคนเพื่อน อ่าเพื่อนจะอยู่กึ่งกลางก่อนเพื่อนจะอยู่ตรงกลางก่อน
เราต้องการยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าคนที่ตกรอบนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยอย่าดันเฮ้ยอย่าดัน
จับไว้ จับไว้ จับไว้
อ๋อจะล่วงจะล่วง
เฮ้ยมาแล้ว จับไว้จับไว้จับไว้ดันเอาไว้ <laughs> แกล้งคนอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวบาปกรรมบาปกรรมโดนตัวเอง <laughs> แกล้งคนอื่นเดี๋ยวบาปกรรมโดนตัวเอง หล่นไปสิอุ้ยไม่หล่นด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัวแต่มองคนอื่นมัวแต่จะแกล้งคนอื่นเรียบร้อย มัวแต่จะแกล้งคนอื่นตัวเองจะหล่นไปเอง ขวางไว้ขวางไว้
โอ๊ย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 
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งไปเร็วเร็วเร็วเออล่วงไม่ล่วงไม่ล่วงเพื่อนไม่ล่วงเพื่อนเกือบล่วงเพื่อนเกือบล่วง
ไม่ล่วงไม่ล่วงเพื่อนไม่ล่วงเพื่อนไม่ล่วง
เพื่อนเกือบล่วงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนเกือบล่วง
เพื่อนเพื่อนไม่ล่วงเพื่อนไม่ล่วงเพื่อนไม่ล่วงหรอกเพื่อนไม่ล่วงหรอก เพื่อนไม่ล่วงหรอก
อย่าแล้วกระโดดยิง โอเครอดตาย
เฮ้ยโดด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 
นะ
โอ๊ยโอ๊ย
ยิง โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะดึงกันทำไมเรา
โดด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  เอาไอ้นั้นแม่งโดดลงมันโดดมันโดดลงไปล่าง
ดึง ดึง เฮ้ยแย่แล้วอย่าล้มดึง กระโดดลงไปข้างล่าง นะ รักษาฟอร์มไว้รักษาฟอร์มไว้เอ้ยมีคนโดนดึงมีคนโดนดึงล่วงไปแล้ว มีคนล้มห้ามล้มเลยอ่ะล้มโดนกวาดลงไปเลยอ่ะ กระโดดอึ้ง พร้อมเพรียงพร้อมเพรียงทุกคนต้องพร้อมเพรียงกันไอ้มีคนหล่นแล้วไอ้มีคนหล่นอีกแล้ว
เอาแล้วครับ โอ๊ย เฮ้ย
อึ้ง ดึง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
สมาธิสมาธิ
หล่นไปสิบห้าคนแล้ว
สมาธิ สมาธิ สมามองมองคนอื่นกับตัวเองลายตายหมดแล้วเนี่ยเอ้าโอ้โหเอ้ย ไอคนคนข้างหน้ามันล้มแล้วมันก็ล้มมาโดนเพื่อนอ่ะแล้วเพื่อนก็โดนลากแหไปด้วยอ่ะ
เพื่อนหล่นเหรอ
เออดี
อ่อนแอเฮ้ยเหลือเก้าคนเอง
โดน โดนติดลากแห่ล่วงไปด้วยเลยตัวเมื่อกี้เนี่ยโถ่เอ้ย กดกระโดดกระโดดข้ามก็หมดเรื่อง
ในเมื่อเราอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีเพื่อนคอยอยู่ในทีมนะครับผมนั่นไงเตะบอล
ต้องแย่งแย่งกันล่ออ้าวเตะบอลเหรอ คนเหลือน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ
เหลือเก้าคนอ่ะข้างละห้ากับสี่
คงไม่เจอ
โอ้งี้สีน้ำเงินก็เสียเปรียบเดี๋ยววะสีน้ำเงินมีสี่คน
ผู้ไกลอีกนะ
โอ้โหแล้วสีน้ำเงินนี่คือกูด้วย
เออทำไมมันแบ่งกันยังไงวะเนี่ย <laughs> มันแบ่งกันยังไงวะเนี่ย
<laughs> ไป นะครับเอ้ยมีคนมีคนวิ่งวิ่งไปเป็นโกแล้วมีคนวิ่งไปเป็นโกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปครับเพื่อน ไปเอ้ยเพื่อนเร็วเอ้ย
อย่าอย่าอย่าอุ้ยอย่าอุ้ย
เอาดีๆสวยๆ เอ้ย
อุ้ย
กระโดดกระโดดแล้วก็พุ่งอ่ะเพื่อนกระโดดแล้วก็พุ่ง
เฮ้ยนำนำอยู่นำอยู่ อุ้ย
กระโดดแล้วก็พุ่งอ่ะเพื่อนมันจะแรง
นำอยู่นำอยู่นำอยู่ เฮ้ยเสือ
กระโดดกระโดดกระโดดก่อนแล้วค่อยพุ่งเพื่อนมันจะแรงมาก
นะ เฮ้ยสองศูนย์สองศูนย์
เข้าไปแล้วเอานี้เข้าไปคนนี้เข้าไปให้ได้เอ้ย เพื่อนครับแรงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนโอ้โหเอ้ย
เฮ้ยนั่นไงเอาได้บอลเอ้ยสองศูนย์ทำไมบอลมันว้าไปวะ
อ้าวบอลหาย อ้าว ทำไมอยู่ดีทำไมบอลอยู่ดีไปอยู่ตรงนู้นวะเพื่อน
เอออยู่ดีมันว้าไปวะ
<laughs> แหลกเหรอ แหลกเหรอ
ไม่รู้ดิ มามาเออมา
เพื่อนกระโดดแรงๆหน่อย
ส่งมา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 ดิ
คลิกขวาแรงๆหน่อยเพื่อนโอ้ยบอลเข้าโกเรา เพื่อนเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกตัวหนึ่งก็มีอยู่ด้วย
อ่าเพื่อน เพื่อน
เฮ้ยเอา
เพื่อนใช่เพื่อน
เอา
คนนี้เพื่อนสีอะไรอ่ะ
สีน้ำเงิน
เพื่อนทำอะไรเนี่ยเมื่อกี้เพื่อนกระโดดลงโก นั่นแหละเอ้ยไม่มีคนกันด้วย ล็อบบี้อ้า เข้าโกเราไปแล้วอีกลูกหนึ่งเพื่อนต้องไอ้นี่เตรียมมงเตรียมมงมงมงเออเออมงมงมงเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมันเข้าโกเรา
เอา เฮ้ยเฮ้ย
มันเข้าโกเรา
เฮ้ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อย่า เฮ้ย เออ
เพื่อนเพื่อนจะเตะเข้าโก
เฮ้ย
เพื่อนจะเตะเข้าโก
ยัง ยังเพื่อนป้องกันเพื่อนป้องกันอยู่เพื่อนเอาอยู่เพื่อนเอาอยู่
เพื่อนกระโดดกระโดดแล้วพุ่งกระโดดแล้วพุ่งเพื่อน
เออเพื่อนเอาอยู่เพื่อนเอาอยู่
เฮ้ย
เออ
กระโดดเออกระโดดแล้วพุ่งกระโดดแล้วพุ่งกระโดดแล้วพุ่งเอ้ย
ฮึบโอ้ยมันมันดึงมันดึงเพื่อนมันดึงเพื่อน
มันดึงใครดึงวะเนี่ยเอาไหมเอาไหมดีลูกนี้แหละกระโดดกันไว้กระโดดกันไว้เออกระโดดกันไว้
มันดึงเพื่อน เฮ้ยเออ
กระโดดแล้วพุ่งเออ
โอ้ยอย่าดึงอย่ากันดิอย่ากันมาครับมาจังหวะนี้มา
เอาเลียงเล็งเหลี่ยมก่อนเล็งเหลี่ยมเล็งเหลี่ยม
จังหวะนี้มา จังหวะนี้มา
เล็งเหลี่ยมเออเล็งเหลี่ยมดีๆ
เออเอาสองสองสองลูกเอ้ยได้แล้วได้แล้ว
กระโดดแล้วพุ่งเอ้ยนั่นแหละเข้าเข้าโอ้เข้าไปแล้วอีกลูกนึงลูกนี้ต้องของเราลูกนี้ต้องของเราโอ้ผิดทางผิดทาง
เอ อ นำอยู่ เอา นำอยู่นำอยู่เออเอา
เพื่อนเร็วเพื่อนเพื่อนสีเหลืองทางนู้นสีเหลืองทางนู้น
ไหนไหนทางนู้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 นเฮ้ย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 เออ
เอ้ ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนเตะเข้าโกตัวเองเพื่อน
เฮ้ยเออ
เพื่อนเตะเข้าโกตัวเองเพื่อน เพื่อนลูกนี้แหละลูกนี้ต้องของเพื่อนแล้วล่ะ เอาเล็งเหลี่ยมเล็งเหลี่ยม
ฮึบ
เล็งเหลี่ยมโห
เฮ้ย
ช้าไหมเล็งเหลี่ยมเร็วเร็วหกแล้วแพ้โอ้
เฮ้ยแพ้ แพ้ โอ้
ย
ย
เพื่อนเตะเข้าโก
โอ้เจ็บคอ
เพื่อนเตะเข้าโก
โอ้ เพื่อนมันแพ้เพราะว่าคนมันไม่เสมอกันเว้ยเพื่อน
ไม่เสมอด้วยแต่เพื่อนเขี่ยเข้าโกตัวเองเนี่ยสิ
เอาลืมออก น้ำตาไหล แย่งมงกุฎ
หรือว่าสีนี้ไม่เป็นมงคลเพื่อน
<laughs>
<laughs> สีส้ม
ออกครับออก มา ต่อไป เพื่อน
หัวร้อนเลยครับ <laughs> หัวถึงกับร้อนเลยครับหัวร้อนมาก
เตะเข้าโกตัวเองเฉย
<laughs> ไม่ใช่เตะเขี่ยเขี่ย <laughs> เพื่อนเขี่ยเขี่ยมา คนเล่นเป็นล้านเลยเนี่ยเกมเนี้ย
ใช่ คนเล่นเยอะมาก
แล้วไม่ห้องหนึ่งได้แค่ห้าสิบสามคน
ไม่เคยได้ถึงหกสิบเลย สูงสุดก็ห้าสิบเก้า
ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ด้วย มันไม่มีขึ้นนะว่าห้องมีกี่ห้อง มันออโต้อย่างเดียวเลย
ด่านใบพัดนะครับผม
เฮ้ยด่านนี้ชอบเหมือนกันนะ กระโดดหญิงหญิง
เพื่อนไม่เคยได้ผ่านตรงกลางเลย
เออต้องพุ่งไปนะ จังหวะดีๆต้องพุ่งผ่าน
Let's go
อ่า
ดึงดึง
ที่เดียวเลยเพื่อน
ดึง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 
นี่แหละจังหวะนี้แหละกวาดกวาดเนี่ยคนอื่นคนอื่นกระเด็นมาหาเพื่อนน่ะ
ใช่
ซึ่ง
โอ๊ย
เราก็กระโดดดีแล้วนะแต่ว่าคนอื่นมันกระเด็นมาหาเราอ่ะเพื่อน
เฮ้ยโอ๊ยเนี่ยมันกระเด็นมันกระทบเพื่อนเนี่ย
แหม
โอ๊ย
มันกระโดดขึ้นไป ใบพัดใบพัดตรงนี้แหละกระโดดไป
โอ๊ย
มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาถึงสามใบพัดแล้วเพื่อน
อะไร
เพื่อนมาถึงสามใบพัดแล้วเพื่อนอยู่ไหน
โอ๊ยเพื่อนติดติดติดอยู่เลย
เพื่อนมาถึงนี้แล้ว
อะไรวะเนี่ย
ไหนเพื่อนจะลองวิ่งไปตรงกลางนะดูสิเขาจะผ่านได้ไหม เออไม่ได้ครับ
ไม่ผ่านกันเหรอ
ล่วง
เอาล่วง
ไม่ไปละไปทางทางขวาดีกว่า
เพื่อนจะผ่านเพื่อนจะไปตรงกลางครับ เพื่อนจะไปตรงกลางนะ
ทางขวาแล้ว เพื่อนมาทางขวาแล้ว
เฮ้ยเพื่อนผ่านเพื่อนผ่านเพื่อนผ่านเฉยเพื่อนผ่านเฉยเลย
เพื่อนล้มเพื่อนล้ม
ผ่านเฉยเลย
มาแล้วประตูเปิดยังประตูเปิดยัง
ประตูเปิดแล้วยัง
ประตูเปิดแล้ว
เพื่อนล่วง
เพื่อนอยู่ไหนครับ เพื่อนอยู่ไหนครับ
เพื่อนล่วงไปกับเพื่อนเมื่อกี้เนี้ย
เพื่อนรอหน้าเส้นชัยครับ เพื่อนรอหน้าเส้นชัยเพื่อน
โอเคโอเค
เพื่อนมาแล้ว
ไป ดึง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  ดึงดึงแม่งดึงกันอยู่หน้าเส้นชัยดึงดึง
อ่ะสิบเก้าคนไหนไปดูคนที่โหลนี่เป็นยังไงไอ้นกนกนกเงือกขึ้นไม่เป็น ไอ้นกเงือกขึ้นไปแล้วอ่าเออเออปิวปิวนกเงือกปิว นกเงือกปิว นกเงือกปิวครับนกเงือกโดนไปพัดปิว
โอ๊ย น้องเรียกทำอะไร
เออ
โอ๊ย ทำอะไร โอ๊ย
เออ
ไม่ผ่าน โอ๊ย
เออ เออเออวันนี้วันนี้ก็ วันนี้ก็ไม่ได้ไปนกเงือกเออเฮ้ยยอม
โอ๊ย เอาผ่านผ่านแล้ว
ความพยายาม
จุดตกรอบ
เงือก นกเงือกลุ้นลุ้นนกเงือกอยู่ แต่เพื่อนมาลุ้นนกเงือกกับเพื่อนเหรอ
เออ
เฮ้ยมันมีกระบองเพชรด้วยนะ
กระบอกเพชรเลยเหรอ
แรนดอม <laughs> ทำไมมันรู้ เสียงแหบอ่ะ
เออ
เฮ้ย
วิ่งแข่งอีกอ่ะ
เอ้ยจริงด่านนี้มันต้องด่านแรกไม่ใช่เหรอทำไมเรามาได้ด่านนี้ด่านที่สอง
เออใช่ใช่
แปลว่าคนเยอะมาก
สี่สิบอ่ะ
อย่างนี้เข้าหลายๆด่านเราจะได้เลเวลเยอะๆเพื่อนดีละดีละ เพื่อนไม่ชอบด่านกระรอกอะด่านวิ่งยังมันกว่าอีก <laughs> กระรอกไม่เหมือนหนีตายอะ
<laughs>
<laughs> อย่าจับฉัน
เอาสามสิบคนกับเพื่อนเพื่อนอยู่ด้านหน้าสุด
เดี๋ยวเพื่อนจะไป
เพื่อนจะไปเลนกลาง
เพื่อนจะตามหลังเพื่อนไป
ไป ดึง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 
อ่ะเพื่อนจะตามหลังเพื่อนไป เพื่อนจะไม่ล่วงครับ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับคุณผู้ชม
เพื่อนตามไปข้างๆดีกว่า
มาครับนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่รู้ไม่ไม่รู้
ฮึบ เอ อล่วงเออ แล้วคนอื่นมันล่วงมาโดนหัวเราเราล้มด้วยเพื่อนจะไปประตูไหนครับ
ลุง ประตูซ้ายเพื่อนประตูซ้ายประตูซ้ายประตูซ้าย
ซ้ายนะโอเคเออแล้วทำไมเพื่อนทำไมเพื่อนคอเอียงอะ
อุดตัน จังหวะนี้ <laughs> อุดตันจังหวะนี้อุดตัน
<laughs> ทำไมเพื่อนคอเอียงอะ
อุดตันครับอุดตัน
เออประตูเปิด
ประตูเปิด
ประตูเปิดเปิดไม่ได้ก็เพราะพวกแกนี่แหละ
ลบก็เออ
พวกแกออกันเต็มไปหมดเลย เพื่อนรอด้วยพวกแก
เออ
ซึบ มาเพื่อนเดินไปแล้วอย่าสิอย่าล้ม
เฮ้ย สามสิบคนเท่านั้น
อึส มาแล้วเพื่อนมาแล้ว
สามสิบคนเท่านั้น
เพื่อนตามมาแล้วเพื่อนตามมาแล้วอย่าชนลื่นลื่น
สามสิบคนเท่านั้น เข้าเลยเข้าเลยเฮ้ย
ลื่น มันลื่น มันลื่นเพื่อนถึงยังครับ
ถึงแล้วครับ
เข้าเลยถ้าถึงแล้ว อ้าว ผ่าน นะครับเราเข้ารอบชิง
โอ้โหตั้งสามสิบคน
นะ ใครไปถึงรอบสุดท้ายได้เงินหนึ่งล้านครับ <laughs>
อืม
อ่ะ random ตึ๊ก อ่ะต้องช่วยกันกดเพื่อนจะได้ random เร็วๆ โอ้ด่านนี้เหรอที่เพื่อนโดนเกี่ยวล่วงไปอ่ะตาที่แล้ว เอาใหม่
เพื่อนโดนเกี่ยวล่วงในตาสุดท้ายไปดีแล้วตรงเนี้ย
อ่า ต้องดีๆตั้งสมาธิอย่าไปเกาะแกะคนอื่น <laughs> ดูดีกระบองเพชรตั้งหลายคนนะมันได้ชุดฟรีหรือเปล่าเพื่อน
ไม่หรอกมันก็แหมคนก็สนับสนุน
ก่อนอื่นเลยต้องไปอยู่กึ่งกลาง ก่อนอื่นต้องไปอยู่กึ่งกลาง
อย่าดันครับอย่าดัน
เพื่อนบอกทางด้วยว่าอะไรมา
อย่าดันนะครับ
<laughs> ใครล่วงใครล่วงพอนี้นี่เรียบร้อยเลย
เฮ้ยอย่าดันเฮ้ยอย่าดันเขา
เฮ้ยเรียบร้อยใครโดนดันนี่เรียบร้อย
เฮ้ยอยู่เฉยเดี๋ยว
ไงล่ะ แล้วมันจะวุกวิกกุกยิกยุกยิกกันทำไมเนี่ยเฮ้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 ยเกือบแล้วโอ้โหล้มใครมันมาชนเราล้มเนี่ยครับ
สับปะรด <laughs>
โอ้เอาแล้วอันใหญ่อันใหญ่อันใหญ่มา
โอ้ยโอ้ยอย่าดันอย่าดันครับอย่าดันขอร้องขอร้องอย่าดันครับ
อันใหญ่มา
อย่าเบียดครับอย่าเบียด
เพื่อนบอกด้วยว่าอันใหญ่อันยาวมาถ้าอันยาวมาเพื่อนบอกอันยาวมานะโอเคป่ะ
อย่าเบียดครับ
อ่ะ
อย่าเบียดนะครับอย่าเบียด
ต้องสมาธิต้องสมาธิ
เพื่อนโดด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 เฮ้ยอ่ะ
<laughs> ต้องสมาธิ แอ น
อ่า
อย่าอย่าล้มอย่าล้มอย่าล้มเป็นดี
เพื่อนโดดเพื่อนโดด
โดดอีกแล้วโดดอีกแล้ว อึ้ง อ้าวล้ม
โดดโดดเพื่อนโดดเพื่อนโดดเพื่อนโดด เพื่อนโดดสองเพื่อนโดดสองเพื่อนโดดสองเพื่อนโดดสาม
<laughs> ดึง ดึง โดดสาม กิ้งเพื่อนกิ้งอู้เกือบแล้วเกือบแล้วอู้แต่มีคนโดนกิ้งมีคนกิ้งล้มหล่นหล่นหล่นลงมาแล้ว
โดดสี่โดดสี่ โดดห้าโดดห้า
นี่โอเค
โดดหกโดดหก
เฮ้ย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 โอเค
มาเร็วเพื่อนมันมาเร็วมันมาเร็ว
แล้วไปเพื่อนต้องล้มด้วยเดี๋ยวเพื่อนไม่เข้าใจ
มันมาเร็วมันมาเร็วเพื่อนมันมาเร็ว
เพื่อนดูคนอื่นมันคนอื่นมันไอเนี้ยเออคนอื่นมันโอ้โหหัวทิ่มหัวตำ
เอาแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้เบียดอุ้ยอย่าเบียดดิครับ
มันเพราะกระบองเพชรอะเพื่อน
อย่าเบียดดิครับ
เพื่อนว่าอยู่ข้างหน้าดีกว่าข้างหลังเพราะข้างหน้ามันไม่มีใครเบียด
ใช่ใช่ข้างหน้าดีสุดแล้วข้างหน้าดีสุดแล้วอุ้ยเฮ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 ้ย
ไหนบอกข้างหน้าดีสุดไง
เฮ้ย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 
ไหนบอกข้างหน้าดีสุดเพื่อน
ยังยังไม่ตกยังไม่ตก เพื่อนเกาะเพื่อนเกาะชายไหม
เพื่อนล่วงไปแล้ว แล้วเพื่อนอ่ะ
ไม่ลวงไม่ลวงเพื่อนเพื่อนเกาะขอบไว้เมื่อกี้นี้
โอ้ยไม่น่าไปข้างหน้าเลยรู้งี้ไปข้างหลังก็ พอล้มทีเรียบร้อยเลย โอ้ย
เพื่อนล้มนะเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่าเพื่อนเกาะขอบได้
<laughs>
โอ้โหด่านนี้อีกแล้วครับ
ด่านล่วงนะ
เหลือแค่สิบคน
เพื่อนลองสังเกตดิอันที่มันอันที่มันเรียบๆมันจะไปได้หรือเปล่า
จริงป่ะ
ก็ลองดูสังเกตดินะอันที่เรียบๆมันจะไปได้หรือเปล่า <laughs> เฮ้ยอันนั้นมันคนละสีต้องไปอันเรียบๆหรือมันแบบว่านั่นแหละข้างหน้าข้างหน้าไปได้
<laughs> ไปดิ ไปดิ ไปดิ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 เออไปดิไปดิ
ไอ้ข้างหน้าไปไม่ได้
เออเออล่วงไปดิล่วงไปดิ
มันไม่มันคงไม่มีอันเรียบๆแล้วมันคงจะเป็นแบบว่า
อุ้ยอ้าว
นะเดี๋ยวเพื่อนลงรูมันคงจะเป็นแบบแรนดอมอ่ะ ไหนเพื่อนอันไหนจำได้ปะ ดึงดึงดึง
จำได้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 
ดึงดึงเอ้ยเพื่อนจำได้เหรอว้า ดันคนอื่นไปดิดันคนอื่นไปเออดันคนอื่นให้ตกไป
ไปไปไปเร็วๆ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 อย่าดัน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 
ดันคนอื่นไป ดันคนอื่นไปดิ
อย่าดันอย่าดันอย่าดัน
ดันคนอื่นให้มันไปบอกทางให้เรา
อย่าดันอย่าดันอย่าดัน
<laughs> เอ้ยมันออก อืออือดันไป โอ้โหมีคนตัดสินใจไปไง มีคนตัดสินใจ
อย่าดัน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 
ไม่มีใครไม่มีใครตัดสินใจ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าตกตก
<laughs> เฮ้ยทำไมมันล่วงได้วะ อันไหนอันไหนจำได้ปะ
ได้อยู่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 
อ้าวมีเพื่อนเอ้ยมีคนเดินตามเพื่อนมา
ได้อยู่ได้อยู่ นี่ไงได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยเพื่อนให้มันหลงเหรอเพื่อนทำให้มันหลงเหรอ <laughs> แล้วอันนี้อ่ะเฮ้ยถึงแล้วกระโดด
อ้าวโดดฮึซึบแน่
ผ่าน พันคน <laughs>
ล่วงไปเหลือหกคนต้องแย่งมงกุฎแน่ๆเลย
หรือไม่ก็กระรอก เขามีกระรอกคนเดียวอ่ะ <laughs> คงจะวิ่งกันอุตลุดนะ
เออ เฮ้ยไม่เคยเล่น
นั่นไง กระรอก
เออก็ลอกคนเดียวนี่หว่า
ได้มงกุฎครับ เจอกันนะครับแย่งหางได้มงกุฎครับ
หางอยู่ไหน
หาเพื่อน หาเพื่อนก่อนเพื่อนอยู่ไหนหางอยู่กับตัวดำครับ
หางอยู่นู่นหางอยู่นู่นหางอยู่นู่น
หางอยู่กับตัวดำอ๋อตัวดำโดนหางแย่งหางแล้ว อ๋อ ทำไมมองเพื่อนแล้วมันแหลกอะครับเอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอ้
เรียบร้อยเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ นี่ไง
โอ๊ยอย่าดึง
นี่แน่มันกระโดดแล้วมันได้หางที่ไหนแล้วเคยลองแล้วมันไม่เห็นได้หางเลยกระโดดใส่ มันขึ้นไปข้างบนเพื่อนเพื่อนอะไรมันล่วงมา ล่วงลงมาครึ่ง ครึ่ง ไง ไงโอ้ยยะโอ้โหมันขึ้นไปได้ไงวะ
ผิวแม่งผิวแม่งผิว
มันหมุนหมุนแล้วก็โดดไป <laughs> นี่ไงเพื่อนเอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อน
อยู่ไหนวะ
เอ้ยกระลอก ไอ้นี่ เอาเอาเอากระบองเพชรมันจะหนักๆหน่อย กระบองเพชรมันจะหนักๆหน่อย เอาไปไหนแล้วเดินเลย <laughs> หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
ยังไงครับยังไง
เดี๋ยวเพื่อนนับถอยหลัง
ยังไงยังไง
เดี๋ยวเพื่อนนับถอยหลังให้ ห้าสิบห้าแล้ว ไปไป ห้าสิบแล้วห้าสิบแล้ว หาไม่เจอครับหาไม่เจอ เจอยังเจอแล้วไปนู่นแล้วไปไหนแล้วไม่รู้นี่ลงมาแล้ว ขึ้นไปอีกแล้ว เออสี่สิบวิ เอ้ยนั่นไงลงมาตรงหน้าเลยเมื่อกี้นี้เพื่อน
โอ๊ย
เร็วสามสิบวิ
เพื่อนยังจับไม่ได้เลย
ล่วงข้างล่างข้างล่างสามสิบวิเพื่อน เร็วเร็วเร็ว
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
ไหนหาเร็วหาอยู่ข้างบนนู่นน่ะปีนข้างบนใหญ่แล้วน่ะเอ้ยไปข้างหลังแล้วมันน่ะ น่าอยู่บนหมุนหมุนน่ะ
อ่าแล้วไม่มีใครไปเลย
สิบห้าวิ สิบห้าวินี่ไงโอ้โห จังหวะไม่เหมาะเจาะสิบสองวิ สิบเก้า แปดเจ็ด หกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
ไอ้ โอ้ย สีดำได้เฉย
จังหวะ นาทีสุดท้าย
อดแดกไปนะครับ
มงกุฎมงกุฎ
เอาละครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือ Fall Guys นะครับผมกับเพื่อนเกียร์นะฮะแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ